มาดูมะม่วงกัน มะม่วง นี่คือมะม่วงเขียวเสวย ลูกเพิ่นไปตอยมา บ่ฮู้ว่าเพิ่นตอยเนาะเลยบ่ได้ถ่ายตอนตอย ปีกายก็ถ่ายมะม่วงให้เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งตอนตอย เบิ่งแต่ตัวอยู่ในกะละมังเนาะพี่น้อง นี่ เขียวเสวยหรือเขียวเฉยๆเพิ่นว่า นี่คือมะม่วง มีสองตะกร้า อือหือ อืม เลยพี่น้อง นี่ จองได้จองได้ แต่ต้องมีค่าส่งด้วยนะคะ มีสองตะกร้า นี่อีกตะกร้าหนึ่ง ตัวนี้เป็น กระรอกแทะ กระรอกหรือแม่นหนู เห็นลูกเพิ่นว่าหนู นี่ หนูเขาแทะ หนูหรือแม่นกระรอกบุ มันก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมกันเนาะพี่น้อง สองตะกร้า ก็เริ่มเลย ดูนี่ สองตะกร้าเพิ่นว่า หนึ่งตะกร้ากับหนึ่งกะละมัง มะม่วงมันพี่น้อง ใครอยากได้ก็สั่งด้วยนะคะ อืม ตัวสุกแล้วก็มี มาดูที่กะละมังอีก นี่คือเขียวเสวย ปีกายนี่เอาน้ำดอกไม้บ่ต้องโบมนะพี่น้อง ปีกายนี่โบมเด้ปีกาย ปีกายเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แต่ปีนี้เป็นเขียวเสวยนะคะ นี่ เขียวเสวย ข้าวเหนียวมูนเอามากินกับบักหมี่นี่นะ
อยากเข้าไปใน
อ๋อ
ในในเนี่ยเลยครับ
อ๋อ
แต่นี้ไม่ค่อยเห็นมีคนขาย
มันเละดิตรงตรงที่มันแตกใช่ไหม อืม แกขนุนพี่น้อง แดงสุริยา นี่คือแดงสุริยาเพิ่นว่า เป็นหน่วยแรก เป็นหน่วย เป็นหน่วยที่ตำอิดเลย <laughs> หน่วยตำอิดตำกอเพิ่นว่า เป็นลูกแรกของต้น ลูกเพิ่นปลูกไว้อยู่ในสวน แดงสุริยา เนื้อเขาสวยมาก ปีกายนี่พาแกบักหมี่เหลืองเนาะ ปีนี้มาพาแกบักหมี่แดง
ไม่ได้กินด้วย
สวย เนื้อเขาสวยมาก มันก็หวานดีอยู่เด้อล่ะ สวยอะ นี่ เอาในเพิ่นออก ลูกเพิ่นว่า แกะในออกแบบนี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวมายัดในนี้เพิ่นน่ะ ข้าวเหนียวมูนเพิ่นเอามายัดในนี้แล้วก็กิน <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะ นี่เนื้อแบบนี้ก็เอาบ่ถิ่มเลย กินคือกัน แซ่บ <laughs> อืม หวาน
ไม่หมดเลยนี่นะ
อืม อืม เนื้อเขาสวยมากอะ ไม่รู้ว่าเขาสอยมะม่วงอะ ไม่ได้ถ่ายตอนสอยมะม่วง เนื้อเขาสวยมากเลยอะ สีแดงอองตอง อะไรคืออองตอง บางคนว่า แปลด้วยเพิ่นว่า อะไรคืออองตองท่านนะ นุ่มน้ำมนต์นะ แปลด้วยเพิ่น อะไรคืออองตอง นุ่มน้ำมนต์ว่า เดี๋ยวเรามาดูตอนตอนแกะเสร็จ เดี๋ยวขอแกะก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งตอนแกะแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่โชว์หน่อย นี่สวย นี่คือผลผลิต ผลผลิตที่แกะได้ <laughs> หนึ่งลูก หนึ่งลูกก็ได้อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็บ่ทิ่มเด้อ นี่เห็นบ่นี่ แซ่บเด้นี่หวาน กรอบอร่อยเพิ่นว่า เสียดาย สีสันเขาน่ากินมาก สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ในก็บ่ทิ่มเด้ ในสิเอาไปต้ม ต้ม สวยมาก ดูสีเขา แต่อ่อนซ้อนสีเขาเป็นตากินบ่พี่น้อง อือ แต่แม่นเอาใส่ถุงไปขาย แล้ว เนาะ มันก็บ่รู้คือกัน บ่ทันว่าดอก ไปเปิดร้านแล้วให้ถุงไปขายอยู่ร้าน <laughs> วางขายอยู่หน้าร้าน <laughs> เพิ่นว่า <laughs>
มันก็มีอีกเยอะแยะ
เออ ผลผลิตเพิ่นว่า นี่ <laughs> นี่คือผลผลิต ได้มาแล้ว ใส่กล่องดู ดูค่ะ ดู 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 ใส่กล่องเสร็จสรรพ ในก็ต้มแล้วเด้อพี่น้อง เม็ดก็ต้มแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้วพร้อมกิน ตัวนี้ นี่คือขนุนแดงสุริยา เป็นหน่วยแรกของต้นพี่น้อง หน่วยแรกเลยนะคะ หน่วยนี้ก็สิตกอยู่ประมาณจักสี่กิโล สี่กิโล ห้ากิโล สวยมากเลย ดู ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ สุดยอด โอ้โห น่ากินอ่ะ ดู โน่น โอ้ สุดยอด งามงามงาม
ตัวนี้ก็เป็นขาวๆ สุกแล้ว
สุกหรือบ่
อืม มันผุ
นี่ สุดยอด โคตรนะ สวยมาก ตาแซ่บบ่พี่น้องว่า เคยเห็นนะ เห็นอยู่ ไอ้ ตัวนี้อะของไอ้ อยู่นำบ้านเราเพิ่นเอามาขายนะคะ แต่ว่ามันบ่แดงปานนี้ แต่ตัวนี้อู้ยสีเพิ่นแจ่มขนาด
อืม
แจ่มมาก
บ่เคยกินถ้าได้มากินเด้อ
สุดยอด อืม
แซ่บ
นี่สุดยอด โอ้
สุกอยู่เดะบ่แม่นบ่สุก
อืม
กำลังสุกดี
อืม หวานมันเพิ่นว่า
หวานมัน
อืม หวานแล้วก็มัน ตัวนี้คือหวาน ตัวนี้คือมัน <chuckles>